เด็กๆเขารอนะ มา
เอาเลยตรงนี้ดีกว่า
ไม่ไป พี่โต
คุยครับคุย
น้องขออะไรเซ็น
คุยครับ
อย่าไปกลัวเอาสิ น้องขออะไรเซ็นให้พี่โตเซ็นให้ไหม
พี่เล่นให้ดูเปล่า เล่นเป็นนะแข่งกันเปล่า
ครับ
ไปสนามเลย
เล่นเหรอ ได้เล่น
อุ้ยดูเด็กๆเขินอาย
มาเล่นงานเล่นงานมา มามามา
เฮ้ยเฮ้ยมาทีมพี่โซ่หน่อยพี่โซ่เล่นคนเดียวเลย เฮ้ย
ร้อน
จะเล่นหรือไม่เล่นเนี่ย
เล่นตรงไหนเล่นตรงไหน
เกมเกม
อ่ะ ตรงนะตรงนะ เอาตก
ต้องซูมให้หนูหน่อยหนูก็อาจจะ
เกมเกม
อ่ะ ตรงนะตรงนะ เอาตก
น้องดา น้องดา มานี่หน่อยเด
แดดแรง การนะ ไปทำอะไร
มินมินมินถ่ายคลิปให้หน่อย ไปเอาผ้าให้โซ่
อ่ะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เล่นเปล่า ไม่มีใครเล่นแล้ว ระวังขอบ
ร้าย ทิ้งน้องไปเฉย
พักก่อน สุสานผมอยู่ที่เมืองกาญครับ สุสานตระกูลผมเนี่ยต้องมาไหว้ทุกปี
จริงเหรอ แล้วทำไมมาอยู่เมืองกาญ
เป็นคนเมืองกาญครับ
อ่ะ
พ่อเป็นคนเมืองกาญแล้วก็ต้อง ไปทำถิ่นฐานอยู่ที่กำแพง
แต่แม่เป็นคนกำแพงเพชร อ๋อ เอ้าแล้วทำไมแล้วจะโกหกทำไม
เข้านะดิ
มินที่อยู่ตรงนี้นะ
ไป
ซื้อสองพันซื้อสองพันเดี๋ยวพ่อก็บอกให้ยืนเต้นไปนู่นเลย
ใช่ไหมพี่เกด
ไม่ใช่เข้าเข้าในด้วยกัน
หลอกเลยหลอกเลย หมุนแรงๆหมุนแรงๆเนี่ยโซ่ลองเข้าไปก่อนดิ
ไม่ได้ ที่ไม่สวยเลย
เข้าไปถ่ายรูปหน่อยไหม
ถ่ายรูปหน่อยครับ
นี่ไง
หนูอยากเลยพี่ ถ่ายนี่ก่อน
เลือกเอาอันไหน
โถ
แข่งกันป่ะ
ไประวังขาด
ขาดเหรอ
ไม่รู้อ่ะ กลัวมันจะขาดเอา
เฮ้ย เอาลงไอจีดีกว่าอันนี้
เกาหลีไง เต้นไหวไหมครับ ที่ไหนครับ
เป็นเพื่อนมาแบบนี้ แล้วก็ไป
มันเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิเสียดายนี่พี่เขาไปทำงานในเรื่องไม่ได้งานเขาไปทำงานเราต้องไปทำงานต้องไป
เดี๋ยวนี้
ตามนั้น
เดี๋ยวนี้ลูกประตูเขายอมให้ประตูมาแล้ว
สองที่สามไม่ได้มา
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ประตูก็ไป
เหรอไปได้เหรอ
เดี๋ยวนี้ไปได้เขาพูดกับลูก
อ้าวไหนบอกว่าไป
เออตอนแรกลูกเขาแบบนั่นน่ะว่าไงลูกชาย
นานานา
เขาตอนหลังเขาเขาก็ไม่เห็นลูกโตมันก็น่ารักเออมันเออ
แล้วทำไม
มันไม่มีอะไรหรอก
ทำไมที่แปดเต็มเลย
แฟนคลับที่ใส่เหมือน
เต็มแล้วครับ
เอาไม่รู้เห็นเปิดดูในนั้นบอกว่าสองพันห้าหมดแล้ว
หมดแล้วครับข้างหน้าวีพี
หมดแล้วก็ไม่ต้องไปใครอยู่
ที่ไหนนะ
เหลือแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอยู่ตรงริม
ทำไมเจาะไปเจาะมา
ไม่ใช่มันเรียงแถวไง เพราะว่าอีกฝั่งอีกฝั่งนี้มันเป็นของซันนี่ ซันนี่กับเอิร์ธเราได้ฝั่งฝั่งข้างนี้ใช่ไหมล่ะฝั่งขวามือฝั่งเออฝั่งซ้ายมือ
ฝั่งเดิมใช่ไหม
เออฝั่งเดิม
ก็ฝั่งเดิมไง
ฝั่งเดิมของคาราฟิก
คาราฟันคาราฟิน
คาราฟัน
ยังไม่ฟันเลยจะฟินละ
อันไหนที่ไหน
คาราฟันนะครับ
โซ่มันเริ่มคาราฟันที่ไหนนะ
ไม่ใช่คาราฟันแต่ฝั่งแบบคาราฟัน
อันนี้ก็ไปยาก
มันไม่ใช่เล่นที่คาราฟันนะ
คาราฟันโซเนสไง
อันนั้นก็ไปยาก
มันไม่ใช่คาราฟัน
เอ้ยนา
นะสุขุมวิทยี่สาม
หยีมั่วคาราฟันของเจมไปใส่หนู
ก็ฉันก็บอกไม่ใช่คาราฟันนะสุขุมวิทยี่สาม
นาสนาสุขุมวิทยี่สิบสาม
ใช่ นี่เหลือเหลือเหลือแถวที่สองก็เหลือ เหลือชัด
สุขุมวิทอะไรนะ
สุขุมวิทสาม
สุขุมวิทยี่สามบ้านเราอยู่แถวนั้นบ้านเลย
ใช่
บ้านเช่าเต็ม
ไปเลย ลองเลย
ซอยคาร์บอย
แรง
เขาบอกกลัวกลัว
ได้ได้จ้ะ เจอกันเจอกัน ตั้งใจเรียน
ปากกาน้องเขาเปล่าปากกาน้องเขาเปล่า
ตั้งใจเรียนนะ
เขาไปแปะผนังเล่น
ครับ
แรง
เพื่อนด้วยนะ